สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันสุดท้ายของเดือนมิถุนายน มาดูกันว่าวันนี้ทั้ง เจ็ด วันจะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะทำให้คุณรวยคุณเฮงคุณปังกันบ้าง วันอาทิตย์กับวันเสาร์ อาทิตย์กับเสาร์สองวันนี้นะคะ ให้ซื้อเลขที่คุณชอบ ชอบเลขไหนจงมั่นใจในตัวเองแล้วซื้อเลขนั้นนะคะ อาทิตย์กับเสาร์ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับทะเบียนบ้านนะ คำว่าเลขทะเบียนบ้านหมายถึงว่าเลขที่อยู่ในเล่มทะเบียนบ้าน หรือเลขที่บ้านที่อยู่บนบนนั้นก็ได้ เลขเลขเลขที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะบางคนเนี่ยตัวอยู่ที่หนึ่งทะเบียนบ้านอยู่ที่หนึ่งให้ยึดทะเบียนบ้านเป็นหลักนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขผลรวมมือถือของตัวเอง ถ้าในกรณีมีหลายเครื่องให้เอาเลขหลายเครื่องมาบวกรวมกัน สมมติมีสามเครื่อง ก็เอาเลขสามเครื่องมาบวกรวมกัน วันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขทำบุญ คุณชอบทำบุญ ปล่อยปลากี่บาทใส่บาตรกี่บาท อันนั้นก็ได้ค่ะ และวันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะ แนะนำให้ซื้อเลขผลรวมเลขบัตรประชาชนของคุณค่ะ เลขผลรวมบัตรประชาชนของคุณค่ะนะ โอเค ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วเพื่อจะได้เลขเสี่ยงโชคของพรุ่งนี้วันหวยรัฐบาลนะ แอดเข้ามา แอท เอ็ม เค หกสี่ แจ้งว่าเข้ากลุ่มหมอแก้วนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะส่งลิงก์ให้บอกเลยเข้าก่อนได้เลขรวยก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า